ในที่สุดก็ได้มาวัดอรุณเป็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยบอกเลยว่าตั้งใจมา เพราะว่าอยากใส่ชุดไทยถ่ายรูปกับพระปรางอะนะคะ ให้ได้สักครั้งหนึ่งสุ่มเลือกร้านเช่าชุดแถวแถวหน้าวัดเนี่ยแหละค่ะ นานาเลือกร้านตรงข้ามกับวัดเลยนะคะ ราคาค่าเช่านี่อยู่ 200 บาท ค่าทำผมเนี่ย50 บาท ถ้าใครอยากแต่งหน้าเนี่ยเขาก็จะมีให้นะคะ รองเท้ากระเป๋าร่มเขาก็มีครบนะคะ แต่ก็มีการชาร์จเพิ่มนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่เนาะตอนเลือกชุดเนี่ยคิดหนักมากเลย เพราะว่าสีสวยทุกชุดเลย สีที่นายอยากได้เนี่ยมีคนใส่กันเต็มเลยอะค่ะ สรุปสุดท้ายเนี่ยก็เลยเลือกสีโอรสนะคะ โชคดีมากเพราะว่าคนใส่น้อยนะคะ วัดอรุณคือสวยจริง ๆนะคะ พระปรางเนี่ยคืออลังแล้วก็ถ่ายรูปออกมาคือดีมาก คนต่างชาติเยอะมาก ถ้าไม่ติดว่าแดดแรงนะคะ นี่คือที่ที่เหมาะกับการพาเพื่อนหรือว่าเพื่อนต่างชาติเนี่ยมาใส่ชุดไทยเป็นแก๊งเพื่อนอะไรเงี้ยก็ถ่ายรูปกันสนุกดีนะคะจะบอกว่าอากาศร้อนคือร้อนสุดๆ ถ่ายไปแป๊บเดียวเองก็ต้องรีบคืนชุดนะคะ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆค่ะ จริง ๆเขาให้ใส่ชุดได้เนี่ย3ชั่วโมงเลยนะคะพอเปลี่ยนชุดกันเสร็จเราก็มาต่อกันที่ร้านนี้นะคะ พอขึ้นมาถึงเนี่ยวิวคือว้าวมากเลยนะคะ นึกว่ากำลังดูโปสการ์ดร้านเนี่ยเขาตั้งอยู่ริมน้ำเลยนะคะ คือจะอยู่ตรงข้ามกับทางฝั่งวัดอรุณเลยนะคะ จริงๆเราขึ้นเรือมาได้นะคะ แต่นานาไม่ทราบก็เลยนั่งแท็กซี่วนอ้อมมานะคะ กลางวันเนี่ยว่าสวยแล้วนะคะ กลางคืนเนี่ยคงโรแมนติกสุดๆเลยนะคะ เสียดายอยู่ไม่ถึงตอนกลางคืนค่ะ อาหารราคาแอบแรงนิดนึงนะคะ ตาม location landmark นะคะ แถมเป็นอาหารไทยรสกลางๆนะคะ ไม่ได้ว้าวมาก แต่ชนะด้วยวิวนะคะ วิวนี่คือสวยจริงนะคะ ขนาดร้อนยังทนนะคะ แล้วก็พนักงานเนี่ยคือบริการดีมาก ยิ้มเก่งให้เต็มร้อยเลยค่ะ ใครอยากได้รูปสวยๆ ชุดไทย กินข้าว ชมพระปราง แนะนำให้มาตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นนะคะ จะได้ไม่สู้แดดเหมือนกับนานานะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาวัดอรุณให้ได้นะคะ